คนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้สูงอายุประมาณ เจ็ดแสน คนทั่วประเทศที่จะมีอาการปวดไหล่จากโรคเอ็นหุ้มหัวไหล่ฉีกขาดถือว่าเยอะพอสมควร ชื่อรองศาสตราจารย์นายแพทย์เมษัณฑ์ ปรมาธิกุล เป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การกีฬา แล้วก็การผ่าตัดส่องกล้อง ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าภาควิชาออร์โธปิดิกส์แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยเวชศาสตร์การกีฬา แล้วก็การผ่าตัดส่องกล้องของคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช คนไข้ที่มาหา ห้องตรวจออร์โธปิดิกส์ที่มาได้เรื่องปวดไหล่เนี่ยนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านเกี่ยวกับเอ็นข้อไหล่ มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นมีความเสื่อมหรือมีการฉีกขาด หรือว่ามีกระดูกงอกมากดทับ หรือมีการอักเสบอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ ดูตามสถิติคนไทยเนี่ยตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี หกสิบ กว่าล้านคน มีผู้สูงอายุ สิบสอง ล้านคนนะครับ สิบสอง ล้านคนเนี่ยมีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีอาการปวดไหล่จากโรคเอ็นหุ้มหัวไหล่ฉีกขาด หกเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง ล้านก็จะตกประมาณ เจ็ดแสน คน ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควร มีอยู่ สอง สาเหตุหลักๆนะครับ ก็คือเกี่ยวเนื่องกับอายุ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุ คือเอ็นหัวไหล่เนี่ยมัน มันถูกใช้งานมาเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดอาการเสื่อมสภาพ เปื่อยแล้วก็ฉีกขาดได้เองโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุ พวกนี้ก็จะเจอในกลุ่มคนไข้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มคนไข้อายุน้อยนะครับ แต่ว่าได้รับอุบัติเหตุ หรือว่าใช้งานเยอะๆ เช่นนักกีฬาที่มีการตบเขวี้ยงขว้างพวกนี้นะครับ หลายๆครั้ง หลายๆหมื่นครั้ง หลายๆแสนครั้งใน ใน ใน ในตลอดการเล่นกีฬาของเขาเนี่ย ก็จะทำให้มันขาดได้ เพราะว่า เพราะว่าเขาใช้งานเยอะกว่าคนปกติ
จริงๆเทนนิสเป็นกีฬาที่ต้องใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า movement มันมันใช้ใช้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ มันเสิร์ฟไม่ได้ค่ะ เพราะเทนนิสมันเป็นเกมที่ต้องต้องมีเสิร์ฟเป็นเป็นเกมนำอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเราเสิร์ฟไม่ได้เนี่ยมันก็ มันก็ถือว่าเราเล่นไม่ได้เลยค่ะ ชื่อลักษิกาคำขำนะคะ ชื่อเล่นชื่อลัก ปัจจุบันเป็นนักเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ เริ่มเล่นจริงๆตั้งแต่สามขวบแล้วค่ะ ก็ รวมแล้วก็ยี่สิบกว่าปีได้ จะมีปัญหาเกี่ยวกับไหล่มามาสักระยะหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงแบบสิบเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มมีแบบมีอาการเจ็บ แต่ว่ามันมันก็ยังสามารถรักษาตัวเองได้ยังฮีลตัวเองได้อยู่ แต่ว่าพอถึงช่วงหนึ่ง ประมาณปีที่แล้วอะค่ะ มันมันกลับไม่หาย มันเป็นยาวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเสียโอกาสในการแข่งไปหลายรายการอยู่ค่ะ
การรักษามีสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือไม่ผ่าตัดกับผ่าตัดนะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเริ่มจากการรักษาโดยวิธีไม่ผ่าตัดก่อนเสมอ รักษาด้วยวิธีไม่ผ่าตัดแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็อยู่ตัวเลขประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่ที่มีอาการเหล่านี้ อีกกลุ่มหนึ่งไม่ดีขึ้นเนี่ยการรักษาที่เราจะทำก็คือการผ่าตัดส่องกล้อง ประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ศัลยแพทย์ทำเพื่อเข้าไปทำการฝนกระดูกตรงนี้หรือไปเอาถุงน้ำออกหรือไปเย็บเส้นเอ็นเนี่ยเนื่องจากว่าในหัวไหล่จริงๆเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อคลุมอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับเขาก็ต้องเปิดผิวหนัง แหวกกล้ามเนื้อเข้าไปถึงตรงนี้แล้วก็ไปทำการฝนกระดูกตรงนี้ไปเอาถุงน้ำที่อักเสบออกหรือไปทำการเย็บเอ็น แต่การส่องกล้องเนี่ยก็คือการที่แทนที่เราจะเปิดเข้าไปอย่างนั้นเราเอากล้องนะครับที่มีขนาดเล็กๆกล้องเนี่ยจะไซส์ประมาณสักจะขนาดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่มิลลิเมตร ในบริเวณที่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วแพทย์ก็จะเห็นว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรจากการที่ดูที่จอมอนิเตอร์นะครับแล้วก็การเย็บเนี่ยเย็บผ่าน รูที่เราเจาะรอบๆผิวหนัง ทั้งหมดไม่ได้มีการเปิดแผล การ การทำผ่าตัดแบบนี้ก็มีข้อดีก็คืออันที่หนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ เนื่องจาก แผลนอกจากแผลที่มันเล็กแล้วแผลขนาดประมาณห้ามิลลิเมตรถึงสิบมิลลิเมตรอยู่ประมาณ สามสี่ แผลรอบๆหัวไหล่แล้วเนี่ย อันที่สองก็คือกล้ามเนื้อที่เราแต่ก่อนนี้ต้องเปิดแล้วไปแหวกมันตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแหวกกล้ามเนื้อนั้นแล้วเพราะเราไม่จำเป็นต้องแหวกเพราะเราใช้กล้องส่องเข้าไปถึงจุดที่ต้องการทำผ่าตัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ อันอื่นมันก็น้อยกว่าการจะทำผ่าตัดผ่านกล้องได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแพทย์ทุกคนจะทำได้ไม่ใช่หมายความว่าแพทย์ออร์โธปิดิกส์ทุกคนจะทำได้มันก็ต้อง train ขึ้นมาให้เป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านที่มีความสามารถในการใช้กล้องเป็น มีความสามารถในการ เย็บในการ จับเนื้อเยื่อต่างๆโดยการผ่านกล้องมันต้องเป็นทักษะทางด้านหัตถการทางด้านที่ต้องฝึกสองคือเรื่องเครื่องมือกล้องพวกนี้ก็มีราคาห้าล้านถึงสิบล้านแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ใส่พวกนี้ก็มีราคาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ได้สามารถทำในได้ทุกโรงพยาบาลบุคลากรเรามีความพร้อมนะครับทั้งทีมทีมงานคือผมก็ไม่ได้ผ่าตัดคนเดียวที่นี่ก็มีมีทีมอาจารย์ ที่ชำนาญในเรื่องนี้
มั่นใจในระดับหนึ่งของของทั้งทีมทีมแพทย์แล้วก็เทคโนโลยีอุปกรณ์ทุกอย่างต่างๆอะค่ะแล้วก็ทำให้เราเชื่อมั่นแล้วก็เราคิดว่ามันมันมันแบบมันทันสมัยมากขึ้นมันมันมีการส่องกล้องมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แผลจะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าแผลแค่นี้มันคงแบบรักษาเร็วแล้วก็ฮิลตัวเองเร็วขึ้นก็คือเป็นการตัดสินใจที่ที่ถูกต้องของรักที่รักคิดว่ามันมันดีที่สุดสำหรับรักแล้วจริงๆผ่าเนี่ยสำหรับนักกีฬาคือเขาไม่ไม่อยากผ่าอยู่แล้วเพราะมันใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวก่อนก่อนที่จะกลับมาเนี่ยมันเยอะมากมันมันนานนะคะมันมันเสียโอกาสอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อเรา เราแข่งไม่ได้อยู่ดี ผ่ามันก็เป็นการแก้ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสำหรับณตอนนั้นในในเคสของรักที่เจออะไรเงี้ยค่ะ
การติดตามผลการรักษาก็เรื่องของอันที่หนึ่งเรื่องของความถี่ก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็เราจะนัดทุกสองอาทิตย์เป็นเวลาประมาณสามเดือนแรกพอหลังจากนั้นเนี่ย แพทย์ก็จะนัดห่างขึ้นประมาณเดือนละครั้งนะครับอันนี้คือคือฝ่ายแพทย์แต่ทางกายภาพบำบัดเนี่ยก็อาจจะมีการนัดที่แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับกายภาพบำบัดโปรแกรมของของแต่ละโรงพยาบาลหรือของแต่ละที่นะครับส่วนที่ช่วงแรกๆที่กลับไปใหม่สิ่งที่จะต้องดูหลักๆเลยก็คือเรื่องเรื่องแผลผ่าตัดนะครับแผลผ่าตัด อย่าให้โดนน้ำสิบวันอันที่หนึ่งอันที่สองมีมีสีสามสีเหมือนไฟแดง แดงเหลืองเขียวถ้ามันมีอะไรสีพวกปกติแผลผ่าตัดที่เราจะเราจะเราจะปิดด้วย ผ้ากอซหรือไม่ก็วัสดุที่กันน้ำนะส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุกันน้ำสีขาวมันจะเห็นเป็นสีขาวแต่ถ้ามันเป็นสีแดงขึ้นมามีเลือดซึมออกมาหรือว่ามีน้ำสีเหลืองๆสีเขียวๆนะเหมือนไฟแดงแดงเหลืองเขียวเนี่ยสามสีนี้ก็ให้มาโรงพยาบาลก่อนนัดนะครับ เรื่องการใส่ อุปกรณ์พยุงแขนนะครับก็ต้องใส่ตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดเลยหมอบอกใส่อาทิตย์เดียวก็ก็ใส่อาทิตย์เดียว ก็ก็พอได้เพราะว่าถ้าใส่นานก็จะไหลติดแต่ถ้าหมอบอกว่าใส่สามเดือนเพราะว่า กลัวไปใช้งานเร็วก็ควรจะต้องเป็นสามเดือนตามที่ที่หมอแนะนำการนัดมาเพื่อทำกายภาพบำบัดตามโปรแกรมนะฮะก็ย้ำหลายทีว่ามันเป็นมันมันสำคัญพอๆกับการผ่าตัดเลยถ้าทำผ่าตัดดีแต่ทำทำกายภาพบำบัดไม่ดีก็ผลการรักษาก็ไม่ดีได้เช่นมีเอ็นขาดซ้ำได้หัวไหล่ติดได้เป็นต้นแล้วซึ่งจะแก้ยากด้วยเพราะฉะนั้นการติดตามผลการรักษาสำคัญมากๆเลย สำคัญพอๆกับการผ่าตัดเลยด้วยซ้ำไปครับผม วชิรพยาบาลนะครับ เราเปิดบริการมาหนึ่งร้อยแปดปีปัจจุบันนี้เราเป็นโรงเรียนแพทย์ชั้นนำเรา เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพระราชดำริของรัชกาลรัชกาลที่หก จัดตั้งให้เป็นโรงพยาบาลเพื่อประชาชนเราบริการด้วยความเอาใจใส่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ก็เป็นเป็นครูของของนักศึกษาแพทย์มีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้นะครับทั้งคนไข้ทั่วไปที่เป็นโรคกระดูกเองแล้วก็คนไข้เฉพาะทาง ทางด้านข้อต่างๆก็อยากจะฝาก วชิรพยาบาลนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชไว้ใน ให้ประชาชนนะครับได้ พิจารณา มาเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลเราด้วยความ มีความเชื่อใจมีความศรัทธาครับผม